ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเล่นเกมโรบล็อกนะครับกันอีกเช่นเคยนะครับก็อาจจะดูเห็นเกมโรบล็อกบ่อยเนาะนะครับซึ่งวันนี้ก็มาอยู่ใน map ของ Mask Rider กันอีกเช่นเคยนะหลังจากที่เมื่อวานก็เล่นไปแล้ววันนี้เราก็มาเล่นกันอีกรอบนึงนะครับวันนี้ก็เราก็มารีวิวตัวละครกันอีกเช่นเคย นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับคำพูดจะไปเร็วๆนิดนึงเนาะนะครับเพราะวันนี้ก็ตัวละครที่จะรีวิวต่อจากคลิปที่แล้วก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคลิปนี้นะคลิปที่แล้วก็เยอะคลิปนี้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะแต่อาจจะไม่เยอะเท่ากับคลิปที่แล้วเนาะนะคลิปที่แล้วเราถึงล่าสุดถึงไรเดอร์โกดนะครับ ส่วนคลิปใหม่ล่าสุดนี่ถึง ไรเดอร์เอ็กเซละนะเริ่มต้นจากไรเดอร์เอ็กเซหลายคนก็น่าจะเห็นเข็มขัดละนะครับอันนี้เป็นเข็มขัดของ มาสไรเดอร์เอ็กเซนะครับเพราะว่าแต่ก็ไม่มีเนาะก็น่าเสียดายนะครับก็ข้ามมาเอ็กเซเลยนะครับ บิวก็ไม่มีก็จะจบถึง GO เนาะนะครับอาจจะจบถึง AC 2ได้นะครับแล้วเข้าสู่ยุคเรวะสักทีนะเราจะได้จบกันจากที่นี่สักทีเนาะนะครับสำหรับ map นี้นะจะเล่น map อื่นบ้างนะครับเพราะว่า map อื่นนี่ก็มีไรเดอร์เหมือนกันเนาะนะครับเป็น map มาสไรเดอร์เหมือนกันนะครับ map อื่นก็มีเหมือนกันนะครับจะได้ไม่แค่ ดูแค่ map นี้แบบเดียวนะจะได้มี map อื่นดูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาดูตัวละครไรเดอร์เอ็กเซนะครับเริ่มต้นจากเอ็กเซกันก่อนเลยนะครับเรามาแปลงร่างกันเลยนะขออนุญาตเปิดเสียงด้วยครับว่าปิดเสียงไว้นะครับ ขออนุญาตแปลงร่างเลยนะครับ ตามหนังเลยนะครับการแปลงร่างนะครับ เพิ่มเสียงนิดนึงแล้วกันนะครับ เป็นประมาณนี้เลยนะครับอาจจะดูมักนิดนึงเนาะนะครับ เพราะอาจจะต้องห่างนิดนึงนะครับนี่แปลงร่างเป็นไรเดอร์เอ็กเซแล้วนะครับ มีการแบบ level up ด้วยเนาะนะครับปกติมันก็ต้อง เป็นร่างแรกก่อนเนาะนะครับ นี่คือเปลี่ยนร่างเป็นร่างสองแหละนะครับสำหรับเอ็กเซก็เป็นตัวละครสีชมพูเนาะนะครับ สามารถคืนร่างได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราแปลงร่างกันอีกรอบนึงแล้วก็ใช้ท่าทุกท่านะครับของเอ็กเซทั้งหมดนะครับ อาจจะแปลงร่างอีกรอบหนึ่งนะครับ เหมือนกันในหนังเลยนะครับเหวี่ยงด้วยเนาะนะครับ เป็นการแบบ เปิดเกาะเนาะนะครับ มือของคามุโตะเลยนะครับ นี่คือแปลงร่างเป็นไรเดอร์เอ็กเซแหละนะครับ เรามาดูท่าแต่ละท่ากันเลยนะครับเริ่มจากท่าแรกนะครับ เป็น มันก็เป็นการฟันนะครับ ตอนนี้สว่าค้างแล้วนะขออนุญาตมาใหม่แล้วกันนะครับขออภัยอาจจะค้างด้วยนะครับเมื่อกี้นะครับเพราะว่า เน็ตเนี่ยเนาะนะครับ เน็ตแล้วก็มาใหม่แหละนะครับเริ่มจากท่าแรกใหม่นะครับขออภัยกันด้วยนะครับ ท่าแรกเป็นการฟันเนาะนะครับใช้ดาบฟันนะครับ ท่าสองเป็นการใช้ค้อนนะครับเหมือนกันในหนังเลยเนาะนะครับเล่นเสกนะ นี่ก็เป็นการเตะต่อยเนาะนะครับ ท่าสุดท้ายก็เป็นไรเดอร์คิกนะครับ ขออนุญาตห่างนิดนึงนะครับ นะครับเอ็กเซก็ น่าจะมีแค่นี้ถือว่าทำ damage ได้แรงอยู่เหมือนกันนะครับ ยิงท่าสารที่ยิ่งแรงใหญ่นะครับ ท่านี้นะครับโจมตีวิกฤตเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าแรงกว่าท่าอื่นเนาะนะครับ ถือว่าทำ damage ได้แรงอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะหมดแหละของ เอ็กเซ นะเดี๋ยวเราเป็นตัวละครเป็นกินมุนะกินมุกันต่อเลยเนาะนะครับเพราะ เอ็กเซ ก็น่าจะหมดแหละนะครับเดี๋ยวเป็นตัวละครแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เป็นเปลี่ยนตัวละครมาแล้วนะครับเป็นเรเดอร์กิมุนะครับเป็นตัว โกงเนาะนะครับในเรื่องขออนุญาตลดเสียงแล้วกันนะครับขออนุญาตทำให้เสียงเบาๆนิดนึงเนาะนะครับเพราะกลัวลิขสิทธิ์เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นกิมุละนะครับเรามาแปลงร่างเป็นไรเดอร์กิมุกันเลยนะครับ ก็เหมือนของ เอ็กเซ เลยนะครับ แต่ว่าสีก็เปลี่ยนเนาะนะครับ นี่ก็คือการแปลงร่างเป็นไรเดอร์กิมุนะครับเป็นแต่สีเปลี่ยนเนาะนะเข็มขัดก็ยังเหมือนเดิมนะกาชัดก็เปลี่ยนไปด้วยเนาะเป็นสีม่วงสีดำนะแต่ตัวนี้ยิ่งเปลี่ยนไปใหญ่เลยนะครับเป็นสีดำเนาะนะครับเอาครับเกมมูก็มีร่างคลาสสิกยอดด้วยนะเป็นซอมบี้เนาะนะครับ แต่ว่าก่อนจะถึงนั้นแล้วก็มาดูท่าต่างๆนะครับของเกมมูกันก่อนนะครับ เริ่มจากท่าแรกน่าจะเป็นการ ต่อยหรือการฟันหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ น่าจะเหมือนกับเป็นการวาร์ปเนาะท่าสองนะครับ ยังเหมือนกับเป็นการเรียกเกาะมานะครับท่าสุดท้ายเป็นน่าจะเป็นไดเรกคิกนะครับ ถือว่าก็ทำ damage ได้แรงอยู่เหมือนกันนะสำหรับตัวนี้และตัวนี้ก็มีร่างขั้นสุดยอดด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำ cooldown ให้มันถึง100แล้วกันนะครับแค่มาใหม่นะครับมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ตอนนี้ก็น่าจะได้ damage ถึงแหละนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นร่างขั้นสุดยอดกันเลยนะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนร่างนะครับเป็นร่างขั้นสุดยอดนะครับ ก็เปลี่ยนเข็มขัดด้วยนะครับเข็มขัดก็เป็นของเป็นมูแบบซอมบี้เนาะนะครับ เป็นอีกร่างหนึ่งนะครับ คือเปลี่ยนร่างเป็นซอมบี้แหละนะครับ มีความแบบชวนให้มากขึ้นนะครับเรามาดูท่าแรกกันเลยนะครับ ท่าแรกเหมือน จะเป็นวาร์ปหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไว้ครับมาใหม่แล้วกันนะครับ อย่าลดเสียงด้วยนะครับเพราะว่าน่าจะมีลิขสิทธิ์อยู่เนาะ นะครับเรามาดูท่าแรกกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เหมือนกับเป็นการวาร์ปด้วยนะครับแต่สมมติติดนะครับ เดี๋ยวย้ำมาใหม่แล้วกันนะครับเดี๋ยวแป๊บตอนนี้ก็กลับมาแล้วขอไปเนี่ยอาจจะหายไปนะครับเพราะว่า ลงไปข้างล่างเลยนะครับก็ดูท่าแรกกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ มาตรงนี้ก็จะบั๊กเหมือนเดิมเนาะนะครับท่าแรกเหมือนกับเป็นการ ยิงหรือการต่อยก็ไม่รู้นะครับท่าที่สองนะครับ เป็นการเตะนะครับท่าสามนะครับ เหมือนกับเป็นการแบบ อ๋อ การใช้พลังสายฟ้านะครับ สายฟ้าเนาะนะครับ ท่าสุดท้ายนะครับ เป็นไรเดอร์คิกนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าโหดใช้ได้นะครับสำหรับไรเดอร์กินหมูล่างขั้นสุดยอดนะครับ เดี๋ยวเรา น่าจะหมดแล้วสำหรับในส่วนของ Ex-Aid นะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวละครกันเลยนะถ้าจะหมดแล้วสำหรับของ Ex-Aid ก็ไป เป็น GO ต่อเลยนะครับเพราะบิลไม่มีเนาะก็ข้ามเป็น GO เลยแล้วกันนะเดี๋ยวมาใหม่นะครับตอนนี้ก็ Ex-Aid ก็หมดแล้วนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น GO ละ Rider GO นะครับเรามาแปลงร่างกันเลยนะครับGO ก็เป็นการใช้ไลวอตนะครับ ล่าสุดถึง GO ละน่าจะเป็นตัวละครสุดท้ายแหละของยุคเฮเซไป2นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะจบถึงซีรีส์ของ GO นะครับ ว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินนะครับพยายามแต่ผมก็พยายามทำให้มันครบๆนะทุกครบให้ได้ครบทุกตัว นะครับสำหรับในแมปนี้นะครับเริ่มจากท่าแรกนะครับ เป็นการฟันนะครับการยิงคันฟันด้วยเนาะท่าสองนะครับ อาจจะแหลกนิดนึงนะครับแต่เมื่อกี้เหมือนจะเป็นการยิงเนาะนะครับ อันนี้เหมือนนี่เป็นการฟันนะครับ ท่าสุดท้ายก็เป็นไรเดอร์คิกนะครับ ว่าเคยดูเหมือนกันนะ GO นะครับ นะครับ สามารถคืนร่างได้ด้วยนะครับ คืนร่างก็เป็นการเอาไลวอตออกนะครับ แปลงร่างกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็หมดแล้วครับของ GO นะเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นละครสุดท้ายกันก็คือ Rider Watch นะครับตัวสุดท้ายแหละนะครับ ตัวต่อไปก็เป็น Rider Watch นั่นเองนะครับ ที่ทำในเพราะเดี๋ยวมันจะนานเกินนะครับขออนุญาตแยกไปแล้วกันเนาะนะครับ แปลงร่างอีกรอบหนึ่งนะครับ ตามในหนังเหมือนกันนะครับ GO นะครับ ก็น่าจะมาแล้วสำหรับ Rider ตัว Rider GO นะครับต่อไปก็เป็น Rider Watch แหละนะฮะตัวสีเขียวนะครับเดี๋ยวมาใหม่นะอันนี้ก็เป็นตัวละครสุดท้ายแหละนะครับน่าจะเป็นตัวละครสุดท้ายแหละนะครับเพราะว่าพยายามแบบไม่ให้มันเยอะเกินนะครับ ก็น่าจะหมดละในเซเว่น2ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ นี่คือเป็นตัวละคร Rider Watch นะครับเป็นตัวละครสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เรามาแปลงร่างกันเลยนะครับ ถือว่า <laughs> ทำดีอยู่เหมือนกันนะสำหรับ Rider Watch นะครับ อาจจะค้างนิดนึงนะครับ เห็นผมเนาะนะครับผมกับตัวละครอาจจะค้างนิดนึงนะครับก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงยังไม่ปรับสักทีเนาะ นะตอนแรกเล่นแรกๆก็ GO ก็ค้างเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ มีบั๊กเล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็น่าจะเกิดร่างไปเลยเนาะนะครับ ตัวว่าก็เป็นตัวละครสีเขียวนะครับ เรามาดูท่าแรกกันเลยนะครับขออภัยที่อาจจะไปเร็วเนาะ อาจจะพูดเร็วนะครับ ว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับ ท่าแรกก็เป็นการฟันใช้ดาบฟันนะครับ ท่าที่สองก็เป็นการใช้ เหมือนกับเคียวเนาะนะครับ ท่านี้เป็นการหายตัวถือว่าโกงอยู่เหมือนกันนะครับ การหายตัวเนาะนะครับ สามารถ กลับมาได้เหมือนกันนะครับท่าสุดท้ายก็เป็นไรเดอร์คิกนะครับ เป็นการไรเดอร์คิกนั่นเองนะครับแล้วก็น่าจะหมดแล้วสำหรับตัวนี้นะครับแต่เรา ไปท้ายคลิปกันเลยนะครับเพราะน่าจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไปท้ายคลิปกันเลยนะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับเป็นท้ายคลิปแหละว่าน่าจะหมดแล้วนะครับล่าสุดถึง Rider Watch นะครับก็ขออภัยด้วยอาจจะรีวิวไม่ได้ครบเนาะนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะนานเกินนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูทุกคลิปนะรวมถึงคลิปนี้ด้วยนะเดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะปล่อยลงแหละนะครับลงสู่ YouTube นะครับและขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามกันด้วยนะฮะตอนนี้ก็ถือว่า คนติดตามก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะแหละก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับก็จากเราก็มาแปลงร่างเป็น Rider GO นะครับ กันอีกรอบหนึ่งเนาะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวอะไรหลายคนก็น่าจะชอบอยู่เหมือนกันนะครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงเราเพราะปิดเสียงไว้อยู่นะครับ นะเพราะกลัวลิขสิทธิ์เหมือนกันนะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้แหละนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะคลิปหน้าก็มาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ